โฆษกกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเข้าดูโรงเก็บขยะของเทศบาลเมืองพังงาเนื้อที่ 71 ไร่ 3 งาน จุดนี้มีปริมาณขยะสะสมมากกว่า 200,000 ตันค่ะหลังจากที่ชาวบ้านในงบหมู่ 3 ตำบลตากแดดอำเภอเมืองพังงาบอกว่าบ่อขยะนี้ส่งกลิ่นเหม็นกระทบกับชาวบ้านในชุมชนและมีน้ำเสียจากบ่อขยะไหลลงพื้นที่ป่าชายเลนชาวบ้านอ้างว่าก่อนหน้านี้เคยไปร้องเรียนทั้งอบต.ในพื้นที่ฝ่ายปกครองอำเภอกองสาธารณสุขเทศบาลเมืองพังงาและเจ้าหน้าที่ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง 6 ให้มารับทราบปัญหารวมทั้งลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง แต่ว่าเวลาผ่านไปค่ะปัญหาก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขชาวบ้านยังคงได้รับผลกระทบเรื่องกลิ่นเหม็นรวมถึงปัญหาน้ำเสียที่ไหลลงพื้นที่ป่าชายเลนก็ยังเป็นเหมือนเดิม จากการลงพื้นที่ของโฆษกกรรมาธิการการที่ดินพบว่าขยะไม่มีระบบการจัดการที่ได้มาตรฐานผิดแบบแปลนตามที่กำหนดค่ะรวมทั้งมีการทิ้งน้ำลงสู่ทะเลผ่านป่าชายเลนส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม หลังจากนี้จะนำหนังสือเสนอคณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อให้ประธานกรรมาธิการและคณะลงพื้นที่ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งเพราะถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก